ดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ มาพบกับครูแป้งนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในวันนี้เนี่ยเรามาเรียนกันในเรื่องส่วนประกอบของโปรแกรม Paint ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนต้องบอกถึงส่วนประกอบของโปรแกรม Paint ได้นะคะ ข้อที่สองนักเรียนต้องเขียนส่วนประกอบของโปรแกรม Paint ได้อย่างถูกต้องนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนนะคะ เราไปทบทวน ในเรื่องที่เรียนกันไปในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ โปรแกรมกราฟิกนะคะ ก็คือโปรแกรมที่ใช้สำหรับวาดภาพนะคะ ซึ่งโปรแกรมที่ได้รับความนิยมเนี่ยก็คือโปรแกรมระบายสีหรือโปรแกรม Paint นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีเครื่องมือในการวาดภาพระบายสีแล้วก็จัดการกับภาพมากมายนะคะ อ่าวิธีการเข้าโปรแกรม Paint นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนค้นหาสัญลักษณ์ที่มีรูปจานสีและพู่กันหรือ อ่าข้อความ Paint นะคะ ข้อที่สองให้นักเรียนดับเบิลคลิกที่รูปภาพนะคะ ตามตัวอย่างนะคะ ก็จะปรากฏโปรแกรมขึ้นมานะคะ การสร้างไฟล์นะคะ ให้นักเรียนไปที่ไฟล์ วิธีที่หนึ่งนะคะ คลิกเมนูไฟล์ จากนั้นคลิกที่ New นะคะ วิธีที่สองให้นักเรียนใช้คำสั่งบนแป้นคีย์บอร์ดนะคะ โดยกดปุ่ม Control แล้วก็ N นะคะ บทเรียนในวันนี้นะคะ ส่วนประกอบของโปรแกรม Paint นักเรียนดูหน้าต่างของโปรแกรม Paint นะคะ ส่วนแรกเลยเนี่ยก็คือแถบแสดงชื่อเรื่องนะคะ ส่วนที่สองก็คือปุ่มควบคุมหน้าต่างการทำงานนะคะ ส่วนที่สามแถบเมนู ซึ่งจะประกอบไปด้วยไฟล์ Home แล้วก็ View นะคะ ส่วนที่สี่คือแถบเครื่องมือนะคะ เราจะเรียนกันในชั่วโมงหน้านะคะ แถบเครื่องมือ ส่วนที่ห้าคือพื้นที่การทำงานนะคะ เวลาที่เราจะวาดภาพระบายสีเราก็จะมาทำในส่วนของตรงพื้นที่การทำงานในตรงสีขาวๆตรงนี้นะคะ อ่าส่วนที่หกคือมุมมองย่อขยายนะคะ นี่คือส่วนประกอบทั้งหมดของโปรแกรม Paint นะคะ มอบหมายงานในวันนี้นะคะให้นักเรียนบอกส่วนประกอบของโปรแกรม Paint นะคะ ที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะให้นักเรียนเขียนลงในสมุดแล้ว ถ่ายรูปภาพส่งมาให้คุณครูเหมือนเดิมนะคะให้นักเรียนถ่ายรูปขณะที่นักเรียนเรียนมาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้จบบทเรียนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ